หลังเกมนักเตะและสตาฟโค้ชก็ได้ออกมาขอโทษแฟนบอลและยอมรับว่านัดนี้สู้อินโดนีเซียไม่ได้จริงๆนะครับ
เรา ก็ต้องขอโทษแฟนบอลด้วยครับที่เราทำไม่ได้ แล้วก็เรายอมรับว่าเราสู้เขาไม่ได้จริงๆทั้งสภาพร่างกายแล้วก็ วิธีการเล่น ก็เกมฟุตบอลเป็นอย่างนี้ครับในเมื่อเขาพร้อมกว่าเราไม่พร้อม บอลมันก็ได้แค่นี้ครับก็เราแพ้เขาจริงๆครับไม่มีเหตุผลที่จะแก้ตัว
ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับแล้วก็เห็นเด็กเสียใจมาก นะครับก็สงสารพวกเขานะครับเขาพยายามทุ่มเท เล่นอย่างเต็มกำลังความสามารถไม่โทษไบรอัน ร็อบสันเราไม่โทษใครนะครับไม่โทษใครแต่ก็เสียใจนะครับเสียใจมากเสียใจ
อยากให้ทำทีมต่อไหมพี่
ครับ
แพ้สันนี่อยากให้ทำทีม
ก็ ต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของ ไบรอัน ร็อบสัน นะครับต้องอยู่กับการตัดสินใจของเขาแล้วก็ของทางสมาคมฟุตบอลนะครับคือเรื่องนี้สิ่งที่เกิดขึ้นผมทราบดีว่าเป็นความผิดหวังของแฟนบอลนะครับแล้วก็เป็นความผิดหวังของทั้งทีมของคนทุกๆคนนะครับก็ขอโทษจริงๆอย่างไม่รู้จะพูดยังไงนะครับก็กราบขอโทษนะครับแฟนบอล นะครับที่คอยติดตามเชียร์
ส่วนผลอีกคู่ในกลุ่มเดียวกันมาเลเซียชนะลาวไป5-1นะครับทำให้กลุ่ม A อินโดนีเซียชนะรวด3นัดเข้ารอบเป็นที่1มี9คะแนนมาเลเซียอันดับ2 4คะแนนทีมไทยแข่ง3นัดไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอ2แล้วก็แพ้1ก็ตกรอบไปพร้อมๆกับลาวนะครับ น่าสนใจนะครับ อนาคตของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยรวมทั้งสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยว่าหลังจากกลับมาเที่ยวนี้จะมีการปรับเปลี่ยน การทำงานกันอย่างไรบ้างนะครับสำหรับปีหน้า 2554 นะครับที่ทีมชาติไทยก็ยังมีคิวลงแข่งขันอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าถึงตรงนี้เชื่อว่าแฟนบอลบ้านเราหลายคนมองว่าควรจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างแล้วนะครับมาต่อ